สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง กับผมนายชนะเพ็ชร จันแดง นักวิชาการแรงงาน มีรายละเอียดดังนี้ครับ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีลูกจ้างเข้ามาขอคำปรึกษาในกรณีไม่ได้รับค่าประกันการทำงานคืนจากนายจ้างจำนวนหนึ่งราย มาขอยื่นแบบคำร้องและขอคำปรึกษาเรื่องถูกเลิกจ้างโดยไม่ได้มีการบอกกล่าวล่วงหน้า และไม่ได้รับค่าชดเชยในการทำงานหนึ่งราย มาขอยื่นเอกสารแบบสัญญาจ้างในงานประมงทะเล มแปดสาม จำนวนสามราย ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายจรีพูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง ได้มอบหมายให้นายวัชรินทร์ นิ่มวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ติดตามโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานประกอบกิจการ พูนทรัพย์การค้า เลขที่ สิบห้าทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทรายแดง อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ในเวลา สิบสามนาฬิกา นายจรีพูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง ได้มอบหมายให้นางสาวชนาวรรณแก้วชาวนา นิติกรปฏิบัติการ ปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงระนอง สรุปได้ดังนี้ เรือแจ้งเข้า สิบสาม ลำ แรงงานไทย สามสิบสี่ คน แรงงานเมียนมา หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน แรงงานไม่มีสถานะทางทะเบียน สอง คน รวมลูกจ้าง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน เรือแจ้งออก สิบสาม ลำ แรงงานไทย ยี่สิบหก คน แรงงานเมียนมา หนึ่งร้อยสิบห้า คน รวมลูกจ้าง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการสัมภาษณ์ลูกจ้างชาวเมียนมาจำนวน ห้า คน ไม่พบข้อบ่งชี้ในการใช้แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ และการใช้แรงงานเด็ก ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายจรีพูลช่วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง มอบหมายให้นายมนูพงษ์ ณ ระนอง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายเกิดไกร ทิติชัย นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด สำนักงานสาธารณสุข และหน่วยงานภายในกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมตรวจบูรณาการเพื่อการประเมินสถานประกอบกิจการโรงงาน ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามมาตรฐาน จี เอฟ พี ของบริษัทไทยฟงฮงจำกัดที่ตั้งตำบลปากจัน อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ประกอบกิจการแปรรูปไม้ยางพารา มีจำนวนลูกจ้าง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน และบริษัท พี เจ ปาล์มออยล์จำกัด ที่ตั้งตำบลจปร อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ประกอบกิจการสกัดน้ำมันปาล์มดิบ มีลูกจ้างจำนวน แปดสิบ คน ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บริหารและบุคลากรทุกคนภายในสำนักงาน ร่วมกันพัฒนาทำกิจกรรม ห้า ส ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสำนักงานเพื่อความสวยงามและความเรียบร้อยของสำนักงาน และในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ได้ให้คำปรึกษาปัญหาแรงงานกับลูกจ้างจำนวนหนึ่งราย และโทรมาปรึกษาจำนวนสี่ราย และอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสาร และการให้บริการดีๆจากพวกเรา สสคระนอง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ